สวัสดีครับ ผู้ที่สนใจในการลงทุนทองคำทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์สถานการณ์ทองคำประจำสัปดาห์กับช่อง Go Gold Thailand รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจทุกการเคลื่อนไหวของราคา Gold Spot และทองคำแท่ง ด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกในมุมมองที่แปลกใหม่ สัปดาห์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่สำคัญยิ่งสำหรับตลาดทองคำ เพราะเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงกลางเดือนกันยายน ซึ่งเป็นช่วงที่มีความน่าสนใจทางสถิติอย่างมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อราคาทองคำในสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้ ทั้งจากปัจจัยพื้นฐาน ข่าวเศรษฐกิจที่ต้องจับตา การวิเคราะห์ทางเทคนิค และที่ส่วนที่น่าสนใจที่ทำให้ท่านเข้าใจจังหวะของทองคำผ่านสถิติที่ยาวนาน คือการทำความเข้าใจกับ Gold Seasonal หรือรูปแบบการเคลื่อนไหวตามฤดูกาลของทองคำที่จะช่วยให้นักลงทุนวางแผนได้เปรียบมากยิ่งขึ้น หากพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ก่อนอื่นเลยเรามาดูภาพรวมในสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อน ในสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาทองคำ Gold Spot ได้สร้างสถิติสูงสุดใหม่ All Time High โดยมีปัจจัยหนุนที่แข็งแกร่งหลายประการด้วยกัน ประเด็นที่ต้องพูดถึงคือ ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่มีความไม่แน่นอน และประเด็นความตึงเครียดทางการเมืองทำให้ทองคำยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการพักเงินของนักลงทุน การเข้าซื้อของธนาคารกลาง หลายประเทศยังคงเดินหน้าเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระจายความเสี่ยงจากเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นแรงหนุนระยะยาวที่สำคัญ การอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ ค่าเงินดอลลาร์ที่มีแนวโน้มอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากตลาดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อดอกเบี้ยต่ำ ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทน จะมีความน่าสนใจมากขึ้น
เหตุการณ์สำคัญที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้สำหรับสัปดาห์ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นักลงทุนต้องจับตาดูเหตุการณ์สำคัญดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง การประกาศข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐ ในช่วงกลางถึงปลายสัปดาห์ จะมีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับเงินเฟ้อ หรือ ซี พี ไอ และตลาดแรงงาน เช่น jobless claims ซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญที่ส่งผลต่อการคาดการณ์การตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมครั้งถัดไป สอง. ถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟด นักลงทุนควรติดตามถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดอย่างใกล้ชิด เพราะอาจมีการส่งสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อค่าเงินดอลลาร์และราคาทองคำ
ต่อมาเราจะมาดูการวิเคราะห์ทางเทคนิคกันบ้าง ถึงแม้เราจะไม่สามารถพยากรณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำ แต่เราสามารถใช้เครื่องมือและข้อมูลในอดีตมาช่วยในการวางแผนได้ครับ จากการประเมินเบื้องต้นโดยใช้ข้อมูลจาก tradingview ดอท คอม แนวรับและแนวต้านที่สำคัญ เนื่องจากราคาทองคำกำลังทำสถิติสูงสุดใหม่ ทำให้ไม่มีแนวต้านเดิมให้ใช้อ้างอิง เราจึงต้องใช้เครื่องมืออย่าง Fibonacci Extension เพื่อหาเป้าหมายราคาที่เป็นไปได้ แนวต้าน แนวต้านแรกระดับราคาทางจิตวิทยาที่ สามพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ หากราคาทะลุได้จะเปิดทางสู่เป้าหมายที่สูงขึ้น แนวต้านถัดไป เป้าหมาย Fibonacci Extension ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ ถึง สามพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเป็นโซนที่คาดว่าจะมีแรงขายทำกำไรเข้ามา แนวรับ แนวรับแรกจุดสูงสุดเดิมที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ หากราคาย่อตัวลงมาบริเวณนี้ ควรจะมีแรงซื้อกลับเข้ามา แนวรับที่แข็งแกร่ง ระดับราคาทางจิตวิทยาที่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ หากราคาหลุดลงมาถึงระดับนี้ อาจเป็นสัญญาณที่ต้องระมัดระวัง แต่ก็อาจเป็นโอกาสเหมาะในการเข้าซื้อที่ดี
เรามาถึงประเด็นที่น่าสนใจที่สุดในสัปดาห์นี้ นั่นคือ Gold Seasonal หรือรูปแบบการเคลื่อนไหวตามฤดูกาลของราคาทองคำ ประเด็นสำคัญที่ต้องกล่าวถึง สถิติเชิงบวกของเดือนกันยายน ตามข้อมูลเชิงสถิติในอดีต เดือนกันยายนถือเป็นเดือนที่ราคาทองคำมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ปัจจัยหนุนเชิงฤดูกาล ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดรูปแบบนี้คือ เทศกาล ความต้องการทองคำในประเทศจีนและอินเดียจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เพื่อเตรียมเข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลองสำคัญในช่วงปลายปี เช่น เทศกาลดิวาลีและการแต่งงานในอินเดีย รวมทั้งเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงในช่วงต้นปีหน้าทำให้เกิดแรงซื้อเข้าสู่ตลาด
มุมมองการลงทุน ด้วยปัจจัยเชิงฤดูกาลนี้ประกอบกับปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง นักลงทุนที่มองหาโอกาสจึงอาจพิจารณา buy on dip หรือการเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงในระยะสั้น อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจต้องอยู่บนความเข้าใจและความเสี่ยงที่ตัวท่านเองยอมรับได้
โดยสรุปแล้ว สัปดาห์ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง กันยายนนี้ ยังคงมีปัจจัยหนุนราคาทองคำที่แข็งแกร่ง จากสถานการณ์เศรษฐกิจโลก และปัจจัยทางเทคนิค ขอย้ำว่า นักลงทุนที่ต้องการเข้าซื้อ ควรพิจารณาเข้าซื้อในช่วงที่ราคาย่อตัวลงมา หาแนวรับที่สำคัญ นักลงทุนที่ต้องการทำกำไร ควรตั้งเป้าหมายการทำกำไรตามแนวต้านที่ได้ประเมินไว้ ขอย้ำเตือนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ โปรดศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจลงทุน และอย่าลืมว่าการวิเคราะห์นี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
และนี่คือทั้งหมดสำหรับการวิเคราะห์ทองคำในสัปดาห์นี้ครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาฝากจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนการลงทุนของคุณในสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดทุกการเคลื่อนไหวของตลาดทองคำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง Go Gold Thailand และตามไปกดติดตามที่เพจ Facebook ของเราได้ตามเนื้อหาด้านล่างนี้ เพื่อรับข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่รวดเร็วทันใจ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนครับ